วิดีโอนี้นะครับครูจะสอนนักเรียนในการแทรกข้อความ นะครับให้มันวิ่งขึ้นไปหรือวิ่งในลักษณะต่างๆ เหมือนกับ ตอนท้ายในหนัง ที่เราดูตอนท้ายเนี่ยมันก็จะมีพวกสปอนเซอร์หรือว่าการให้เครดิตหรือรายชื่อนักแสดงอะไรเงี้ยนะครับที่เขามันก็จะวิ่งขึ้นไปเรื่อย นะครับเดี๋ยวครูจะสอนนักเรียนทำ นะครับอันนี้ครูจะทำต่อจากคลิปของใบข้าวเลยนะครับ อ่ะทีนี้ นักเรียนดูตอนจบของใบข้าวนะว่าเขาจบยังไง
ขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่ก็คือจะจบไปเลยนะครับทีนี้ ครูจะลองเพิ่ม เป็นข้อความแต่ว่าคลิปมันจบไปแล้วใช่ไหม เราก็ทำการถ้านักเรียนยังคลิปยังไม่จบก็สามารถแทรก ไปในคลิปได้เลยทีนี้ครูจะขอแทรกเกี่ยวกับ เป็นรูปภาพแล้วกันนะเป็นภาพ background สีดำไปก่อน ดูนะครับ อันนี้เราก็ขยายเวลาไปสักหน่อยนึง เนี่ย ขยายไปอีก แล้วเราก็ทำการแทรก ตัวอักษร ก่อนที่เราจะแทรก ถ้าเราทำแบบนี้มันก็จะแข็งไป
ขอบคุณค่ะ
เห็นไหมครับมันก็จะตัดไปหน้า background สีดำให้เรากดตรงเครื่องหมายตรงเนี้ย ตรงกลางเนี้ยสีขาวๆแล้วเราก็เลือก transition นะครับครูจะใช้อันกล้องแล้วกันแล้วก็ ดึงเข้า ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเอาให้มันยาวหน่อย
ขอบคุณค่ะ
ประมาณนี้แล้วกันนะครับมันก็จะเกิดเป็น transition แบบนี้
ขอบคุณค่ะ
เห็นไหมครับนะ ทีนี้ครูจะแทรกข้อความใช่ไหมให้นักเรียนกดที่ข้อความที่เป็นตัว T นะครับกดเพิ่มข้อความ เราใส่คำว่าขอขอบคุณ ขอขอบคุณ นะเอาตัวใหญ่ๆหน่อยก็ได้ ทีนี้เราเลื่อนมาให้มันอยู่ในส่วนของตรงสีดำตรงนี้ นี่นะครับ ขยายหน่อย อย่าให้เอียง ประมาณนี้นะครับ เราสามารถเลือกฟอนต์ได้นะครับนักเรียนเนี่ย กด2ทีนะครับเราก็จะเลือกฟอนต์ได้อะไรได้ นะครับมีเอฟเฟกต์ทีนี้การทำให้มันเคลื่อนไหว ให้เรากดเลื่อนข้างบนนี้กดเคลื่อนไหวเนี่ยมันจะเลื่อนได้นะครับนักเรียนลองเลื่อนดูนะกดภาพเคลื่อนไหว เราจะต้องทำให้ภาพให้ตัวหนังสือเนี่ยมันเข้าแล้วก็ออกไปด้วยนะครับให้เรากดคำว่าเข้าก่อน แล้วก็เลือกที่ตามใจนักเรียนชอบ นะครับอยากได้แบบไหนก็เลือกเอานะครับอันนี้ครูจะขอเป็นแบบง่ายๆก่อน เป็นเลื่อนขึ้นละกันนะ จะได้เหมือนภาพยนตร์เลย 1.5 วินะครับ แล้วก็ต้องเลื่อนออกด้วยนะครับ เลื่อนออกก็เอาเลื่อนขึ้นเหมือนกัน ก็เลื่อนออกก็ประมาณนี้ ใกล้ๆกัน 1.4 เราลองเล่นดู ขยับหน่อย ลองเล่นดูนะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ก็จะประมาณนี้ เห็นไหมครับ มันก็จะเลื่อนขึ้นไป อ้าว ทีนี้ถ้าเราจะเพิ่ม เราจะเพิ่มยังไง ให้นักเรียนกดที่ตัวสีส้มๆเนี่ย กด 1 ครั้ง แล้วก็กดคำว่าคัดลอก เห็นไหมครับ ตัวหนังสือมันก็จะมาต่อท้ายนี้ เรากดค้างไว้ แล้วก็เลื่อนมานิดนึง พิมพ์ข้อความต่อไป ขอบคุณใครบ้าง ครูประจำวิชานะ ขอบคุณครูประจำวิชานะครับ อันนี้ฟอนต์มันจะนักเรียนต้องไปเลือกฟอนต์นะครับ ฟอนต์มันไม่ค่อยดีนะครูจะทำให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับให้มันตัวเล็กๆหน่อยก็ได้ ลองเล่นดู
ขอบคุณค่ะ
เห็นไหมครับ ประมาณนี้ถ้านักเรียนรู้สึกว่ามันนั่นเกินไป นักเรียนก็กดค้างแล้วก็ประมาณนี้
ขอบคุณค่ะ
นี่นะ โอเค ขอบคุณใครอีก เราทำไง กดตรงนี้ แล้วก็กดคัดลอก เห็นไหมครับ มันก็จะมาต่อท้าย เราก็เลื่อนมาอีก เราขอบคุณใครทีนี้ ขอบคุณครูประจำวิชา ขอบคุณผู้ปกครอง ผู้ปกครองที่ให้ความร่วมมือ นี่เห็นไหมลองเล่นดูนะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ประมาณนี้นะครับนักเรียน ทีนี้ถ้านักเรียนคิดว่ามันเงียบไปเนี่ยถ้าสมมติเรามีขอบคุณอย่างอื่นอีกเช่นขอบคุณคลิปวิดีโอที่เราไปยืมมาจาก YouTube หรือขอบคุณเสียงเพลงที่เราไปเอามาจากที่อื่นนะครับหรือจากในแอปนี้นะเราก็ให้เครดิตเขาสักนิดนึงวิธีการใส่เพลงทีนี้ครูจะใส่เพลงด้วยนะครับ อ่ะ เวลาเราจะใส่เพลงก็ให้เรากดที่เนี่ยมันก็ยังอยู่นะตรงนี้ยังอยู่นะให้เรากดที่ระบบเสียงแล้วก็กดคำว่าเสียงทีนี้เราก็ไปเลือกเสียง นะครับเอาการเดินทางนะเราเลือกได้นะครับเราจะเอาอะไรก็ได้ สมมติครูเอาอันนี้แหละ ทีนี้เห็นไหมเพลงมันก็จะมาอยู่เราจะให้มันเริ่มเล่นตรงไหน ถ้าเรากดมาเล่นตรงนี้ มันเวลา พูดมันก็จะกบ
ขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังนะคะ
เห็นไหมครับเราจะเริ่มประมาณตรงนี้ ท้ายๆลองดูนะ
และรับฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ
เห็นไหมครับมันก็จะทำให้วิดีโอเราเนี่ยมันน่าสนใจมากยิ่งขึ้น นะครับประมาณนี้นะและเดี๋ยวส่วนในเรื่องอื่นๆครูก็จะทำคลิปสอนมาเรื่อยๆนะครับหรือนักเรียน ก็สามารถดูได้นะจาก YouTube นะมีเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวครูจะสอนวิธีการค้นหาใน YouTube นะครับ ทีนี้อ้าวถ้าสมมติเพลงมันยาวไปทำไง เพลงมันยาวไปเราก็ตัดได้ เรากดตัดตรงนี้เลย เนี่ยนะครับมันก็จะแยกแล้วเราก็ลบอันนี้ไปก็ได้ นี่เห็นไหมครับมันก็จะอยู่แค่นี้เองนะโอเคนะครับสำหรับนะคลิปวิดีโอนี้ก็ครูก็จะสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับ